เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ MaXTNP นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Friday Night Funkin' นั่นเองนะครับผมซึ่ง อันนี้ก็ต่อจาก part ที่ 2 ที่เราลงไปครั้งที่แล้วนะครับผมซึ่ง week ที่ 2 นั้นจะเป็นไงไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go เริ่มจากบท story ต่อจากเมื่อวาน แล้วก็ week ที่ 2 โอเคครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็ไปต่อกับ week ที่ 2 กันเลยนะครับผมไปกันเลยไป let's go รู้สึกว่า week ที่ 2 นี้มันจะมี 2 เพลงนะเท่าที่ผมได้ยินมา งอมาแล้ว เจอแก๊งคู่หู Duo สเกลกับปั๊มต้องแข่งกันหน่อยแล้วแหละเพื่อน โอ้โหลูกศรเยอะจากครั้งที่แล้วเยอะอยู่ อ่าฮ่า อย่า โอ้โหไหลอุ้มเหลือเกิน โอ้กดผิดไม่เป็นไร เอ้ย อย่า อุ้ยมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เออกดผิดอุ๊บไหลอุ๊บเกิน <laughs> โอ้โหลากยาวเพียบ มีเสียงโลด้วยเสียงต่ำ <laughs> เสียงเราก็ต่ำ โอ้ยโอ้โห รอบนี้ขึ้นรัวๆ เฮ้ยผมชอบเพลงอ่ะเพลงก็มันอยู่นะ โอ้พูดมากอย่างเดียวเลย อ๋อไม่รับพูดไปเล่นไปเลยเมื่อกี้ <laughs> เอ้ย เพลงแรกก็ยังง่ายอยู่นะครับคุณผู้ชม <coughs> ผมยังพอเล่นได้อยู่ เพลงที่2มาแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเสียง เพลงนี้น่าเล่นอยู่ ฟังจากเสียงแล้วก็น่าสนใจแล้ว เพลงเป็นไงนั้นไปฟังกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ ทำไมสแปมขวาบ่อยจังเลย โอ้โห เมื่อกี้เยอะนะ กดพลาดนิดนึง มา อ้ายเกือบแล้วโอ้ย อัพรัวๆ เอาเสียงไม่ตรง เมื่อกี้เสียงไม่ตรงเฉยเลยคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับพลาดนิดนึง อ้าว จบเพลงวิกที่2แล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โหจบอย่างรวดเร็วนะครับผมโอ้โหเร็วเกินผมลืมไปว่ามันมีแค่2เพลงเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เกมนี้หรือ FC เกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะเดี๋ยวพลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ